สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวใหญ่อีกหนึ่งดวง นั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดีนั่นเองนะคะ ซึ่งดาวพระพฤหัสดวงนี้ถือเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่ค่ะ การโคจรยกย้ายของเขาย่อมส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีต่อสรรพสิ่งสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ดาวพระพฤหัสมีรอบวงการโคจรประมาณ 1 ปีค่ะ จะทำการโคจรยกย้ายในช่วงวันที่ 8 เมษายนปี 65 ไปจนถึงวันที่ 19 เมษายนปี 2566 นะคะ เรามาเช็คกันเลยว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ ดาวพระพฤหัสนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และถือเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณค่ะ ในช่วงวันที่ 8 เมษายนปี 65 นี้ไปจนถึงวันที่ 19 เมษายนปี 2566 นะคะ ดาวพระพฤหัสดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมีน นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนกัมมะ มาอยู่ในเรือนการงานของคุณนั่นเองค่ะ ต้องขอกระซิบกันก่อนว่าดาวพระพฤหัสมีความโดดเด่นอย่างมากเลยนะคะ เพราะตำแหน่งของเขาได้เป็นเกษตราธิบดี และยังเป็นสิงหเกณฑ์จรอีกด้วยค่ะ การที่ดาวพระพฤหัสได้ตำแหน่งดีๆแบบนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใด อยากจะริเริ่มงานใหม่ อยากจะก่อเกิดโปรเจกต์นะคะ หรืออยากจะกระทำการใดๆต่างๆนานาจะมีความสำเร็จ และมีความราบรื่นเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ดาวพระพฤหัสนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ กัมมะหมายถึงการงาน หมายถึงการกระทำนะคะ ซึ่งการกระทำที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลา1ปีตรงนี้ มันจะนำผลไปสู่ความสำเร็จในอนาคตค่ะ อีกภพเรือนหนึ่งที่ดาวพระพฤหัสครองอยู่นั่นก็คือเรือนปัตตนินะคะ ปัตตนิหมายถึงคู่ค้า คู่สัญญา คู่ partner ปัตตนิหมายถึงคนรัก คู่รัก ปัตตนิหมายถึงการปฏิสัมพันธ์ หมายถึงการช่วยเหลือนะคะ ในช่วง1ปีตรงนี้นับตั้งแต่ 8 เมษายน ปี 2565 เป็นต้นไป ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ จะก่อเกิดหุ้นส่วน จะมีการร่วมมือร่วมใจ ระหว่างกลุ่มคนได้ทำงานที่ข้องเกี่ยวกับผู้คนมากยิ่งขึ้น มีเครือข่ายใหม่ มี connection ใหม่เข้ามา ได้ทำงานเป็นทีม ได้ทำงานเป็นกลุ่ม ซึ่งคุณพยายามสร้างลาภผลที่ดีจากการทำงานเป็นกลุ่มในครั้งนี้นะคะ มันจะส่งผลให้คุณเกิดความสำเร็จมากกว่าการทำงานคนเดียวนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ ดาวพระพฤหัสถือเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ ดาวพระพฤหัสหมายถึงการเจริญเติบโต ดาวพระพฤหัสหมายถึงการขยับขยายความโชคดี ดาวพระพฤหัสหมายถึงความรู้วิชาการและหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยค่ะ การที่ดาวพระพฤหัสดวงนี้โคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะนะคะ ชาวมิถุนท่านใดนะ ที่เป็นพนักงานประจำ เป็นพนักงานบริษัท เป็นพนักงานออฟฟิศ ข้าราชการ หรือรัฐวิสาหกิจต่างๆ คุณจะได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ เขาจะให้ความเชื่อใจไว้ใจคุณมากขึ้น ให้เครดิตต่อคุณมากยิ่งขึ้น เขาจะมอบหมายโปรเจกต์สำคัญสำคัญให้คุณทำ มอบหมายหน้าที่ที่มันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้น มอบหมายหน้าที่รับผิดชอบมากขึ้น คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากขึ้น คุณหนักมากขึ้น งานเข้ามากขึ้น แต่โอกาสประสบความสำเร็จก็มีมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนจิตใจความรู้สึกนึกคิดของคุณในช่วงนี้ ต้องไปโฟกัสที่เรื่องการงานเป็นหลักเลยนะคะ อย่าเพิ่งไปโฟกัสที่จุดอื่น เอาเรื่องการงานให้อยู่รอดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะตามมาอย่างดีแน่นอนค่ะ ไม่พอเท่านั้นคนที่เป็นเจ้าของกิจการ คนที่เป็นเจ้าของร้านค้านะคะ ในช่วงนี้ถ้าคุณอยากจะขยับขยายงาน อยากจะริเริ่มสิ่งใหม่ มีไอเดียใหม่ๆเข้ามาความคิดโลดแล่นต่างๆนานา สามารถที่จะนำไอเดียเหล่านั้นมาประยุกต์ใช้กับงานของคุณได้เลยนะคะ และอยากจะบอกชาวมิถุนว่างานถ้าข้องเกี่ยวกับกลุ่มคน ถ้าข้องเกี่ยวกับการเดินทาง ถ้าข้องเกี่ยวกับสื่อออนไลน์ สื่อโซเชียล ทางไกลทางต่างประเทศจะยิ่งมีมุมที่ดี และมีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อีกประการหนึ่งนะคะ ที่อยากจะบอกชาวมิถุนให้ระมัดระวังในเรื่องของการงานนั่นก็คือ ระมัดระวังคนสักนิดนึงนะคะ บางครั้งคุณอาจจะพูดถึงในทางที่ไม่ดี พูดถึงในทางเสียหายหาย ถูกติฉินนินทา ถูกว่ากล่าว ถูกใส่ร้ายป้ายสี และรวมถึงถูกหักหลัง ถูกแทงข้างหลังด้วยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจคนอื่นให้มากจนเกินไป จะกระทำสิ่งใด ถ้ามีลายลักษณ์อักษร ถ้ามีพยานรับรู้จะรอบคอบ มากยิ่งขึ้นนะคะก็เป็นการป้องกันตัวเองด้วยนะต่อมาค่ะมาพิจารณากันที่เรื่องการเงินกันบ้างนะคะสำหรับการเงินการทองของชาวลัคนาราศีมิถุนในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรยกย้ายในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีเลยนะไม่ได้แย่เลยนะคะแน่นอนว่าคุณจะหาเงินได้จากการทำงานค่ะโดยมากแล้วงานเยอะเงินจะเยอะตามและนี่เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะต้องกอบโกยเลยนะคะเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในรอบ12 ปีเลยก็ว่าได้ค่ะกระทำสิ่งใดจัดการจัดงานธุรกิจใดๆต่างๆนานาจะส่งผลดีต่อการเงินให้กับคุณอย่างแน่นอนมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินมากขึ้นคนที่ทำงานประจำอาจจะได้เพิ่มเงินเดือนหรืออาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคนที่ทำธุรกิจการค้านะคะก็จะมีความคึกคักหมุนเงินได้ดีมากยิ่งขึ้นมีเกณฑ์ที่จะปลดหนี้ปลดสินได้นะบางคนอาจจะเป็นหนี้เป็นสินก็จริงแต่มันต้องดูอีกทีนึงว่าเป็นหนี้ดีหรือเป็นหนี้เสียบางคนนะคะก่อเกิดหนี้จากการซื้อบ้านซื้อรถอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะคุณได้หลักทรัพย์เป็นของตัวเองได้สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสโคจรยกย้ายในครั้งนี้เป็นระยะเวลา1ปีตรงนี้สมัยมองว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้จัดการเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอย่างแน่นอนค่ะบางคนได้ซื้อขายแลกเปลี่ยนบ้านรถบางคนได้ขายที่ขายทางบางคนอาจจะได้ซื้อบ้านซื้อหลักทรัพย์บางอย่างมาครอบครองสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะเรื่องความรักความสัมพันธ์แน่นอนว่าดาวพระพฤหัสอีกภพเรือนหนึ่งก็เป็นเรือนก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะแน่นอนว่าคุณจะมีคู่รักคนรักให้การสนับสนุนในเรื่องของการงานคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามค่ะเพศตรงข้ามไม่ได้หมายถึงแค่คนรักคู่รักนะยังหมายถึงคนละทีมคนละฝั่งคนที่อยู่ตรงข้ามกับคุณนะคะคนที่อยู่คนละบริษัทแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะเรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีมิถุนจะขอความช่วยเหลือจากใครโดยเฉพาะคนรักหรือเพศตรงข้ามหรือหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาจะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีมีความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนค่ะใครที่ทะเลาะกันใครที่คุยกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจเมื่อก่อนหน้านี้นะจะมีการปรับความเข้าใจกันนะคะมีการวางแผนอนาคตร่วมกันด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะก็ต้องขอเตือนชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่จะเดินทางไกลอย่าพยายามไปคนเดียวนะถ้าจะเดินทางเช็ครถเช็คราให้ดีค่ะและถ้าจะเดินทางโดยเรือก็ดูด้วยว่ามีเสื้อชูชีพหรือเปล่าที่เตือนกันไว้ว่าอย่าเดินทางคนเดียวตามลำพังเพราะว่าในช่วง1ปีนี้มันจะมีบางจังหวะบางช่วงบางตอนที่จะประสบอุบัติเหตุนะคะหรือว่าเจอกับการล่อลวงเจอกับมิจฉาชีพต่างๆนานาเจอกับคนที่เข้ามาทำร้ายในช่วงที่เดินทางเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะอย่าไปไหนมาไหนคนเดียวอย่าไปในที่เปลี่ยวนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะเตือนกันไว้นั่นเองค่ะก็คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ